สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอร่อยอีกแล้วนะคะ เมนูนี้แม่ก้อยทำบ่อยมากนะคะ ซึ่งใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละตัวเอง แล้วก็นะคะคือออกมาอร่อยมากๆนะคะ จะบอกเลยหม้อทอดนะคะ เหมาะกับเมนูไก่เป็นที่สุดนะคะ ตั้งแต่ทำมานะ ถ้าเป็นไก่นะคะ คืออร่อยมากนะคะ แล้วก็จะมีความฉ่ำเนาะ ก็คือวันนี้ได้ไก่ส่วนสะโพกมานะคะ ทุกคน ก็จะมาหั่นออกเป็นชิ้นนะคะแม่ก้อยจะชอบแล่เอากระดูกออกนะคะ เดี๋ยวจะจับให้ดูเนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็จะปรุงด้วยเกลือนะคะพริกไทย น้ำตาลซอสน้ำมันหอยนะคะ ก็คือเป็นรสมือของเรานั่นเองนะคะ เวลาแม่ก้อยปรุงอ่ะก็จะไม่ค่อยได้ตวงวัตถุดิบนะคะ ทุกคนเนี่ยจะแล่ออกแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ส่วนสะโพกนะคะ แล้วก็น่องเนาะส่วนกระดูกนี่ไม่ทิ้งนะคะ ก็จะนำอบไปด้วย เพราะว่าจะนำไปให้หมาที่บ้านนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตัวไก่ของเรานะ จะนำไปทำเป็นไก่เทอริยากิก็ได้นะคะ เมื่อก่อนแม่ก้อยก็ทำกินบ่อยนะ หรือจะทำแบบอบง่ายๆใส่หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราทำเสร็จแล้วออกมามันทานง่ายนะคะทุกคนก็คือไม่มีกระดูกเนาะเนี่ยแล้วชิ้นไก่ก็สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเวลามาจัดจานนะคะ หรือว่าอยากนำมาถ่ายเป็นคลิปแบบอาหารเนี่ยก็จะทำให้อาหารของเราอ่ะน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนหมักด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะพริกไทยเกลือผงชูรสน้ำตาลเนาะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะก็เดี๋ยวจะนำมาใส่หม้อทอดนะคะ ทุกคนเนี่ยใช้เวลานะคะประมาณ 20 นาที ก็จะได้ไก่ที่เหลืองฉ่ำแบบนี้นะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าจะทานคู่กับส้มตำก็เข้ากันสุดๆค่ะ